สวัสดีนะครับ สวัสดีกับทุกท่านนะครับ พบกับโค้ชสง่านะครับ วันนี้มีเรื่องดีเรื่องดีใจจะมาบอกนะครับ คือว่าสินค้าที่โค้ชสง่านะครับ สั่งไปจากอเมริกาโดยตรงนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงโค้ชสง่าแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับ วันนี้เรามาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ การเข้าร่วมจอยเป็นเจ้าของแบรนด์กับโดทาร่านะครับ สินค้านี้สั่งตรงมาจากอเมริกานะครับ วันนี้เราได้อะไรบ้างในเซตนี้ 200 PV นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเซตแรกที่ว่า Adaptive นะครับ Adaptive นะ ตัวที่ 2 ครับมา Bleed นะครับ ตัวนี้สุดยอดมากในเรื่องการดูแลสุขภาพ ตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสุดยอดของหัวใจเลย ของผมเองนะชอบมาก Peppermint นะครับ ตัวที่ 4 ครับ มาวันนี้ ลาเวนเดอร์นะสุดยอดขวัญใจของสุภาพสตรีหลายๆท่านที่ต้องการนอนหลับพักผ่อนแบบสบายๆนะครับ และนี่ครับ On Guard ครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ต้องบอกได้เลยว่านี่คือขวัญใจของการทำความสะอาดนะครับ ทั้งภายนอกและภายในสุขภาพร่างกายนะครับ อันนี้ขวัญใจสุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านครับเลมอนครับหอมชื่นใจสดชื่นมากๆกับเลมอนนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ โคไพบ้านะลดการอักเสบนะครับทั้งภายในและภายนอกร่างกาย แล้วก็สร้างสมดุลให้กับร่างกายแบบสุดยอดเลยนะครับ นี่อีกอันนึงครับไดเจนเซนนะใครได้ลองแล้วก็เป็นติดใจทุกคนนะครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของโดทาร่าต้องบอกว่านำมาด้วยกลิ่นที่หอมมากๆ ตัวนี้สุดยอดหนึ่งตัวครับบาลานซ์นะ ตัวนี้สุดยอดของการสร้างความสมดุลให้กับร่างกายนะครับทั้งภายนอกและภายใน ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับนี่หัวใจอีกหนึ่งอันเดฟบลูเห็นขวดเล็กๆขนาดนี้นะครับแต่ประสิทธิภาพสุดยอดมากๆ วันนี้สง่าได้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 10 รายการนะครับต้องบอกว่าคุ้มมากๆกับชุดนี้ 200 PV นะครับใครที่เริ่มต้นกับโดทาร่าไม่ว่าจะเป็น 100 และ 200 PV นะครับวันนี้ท่านได้เป็นเจ้าของแบรนด์กับโดทาร่านี่อีกหนึ่งตัวนะครับในชุดนี้ที่ผมได้มาคือตัวพ่นไอน้ำกับโดทาร่าต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเมื่อคืนได้ทดลองแล้วไอน้ำนุ่มมากๆนะครับเราหยดกลิ่นที่ผมชอบไปเมื่อคืนผมหยดลาเวนเดอร์นะครับกลิ่นหอมละมุนมากกว่าการสูดดมธรรมดาและที่สำคัญครับไอน้ำที่พ่นออกมาทีแรกคิดว่าจะอุ่น เย็นเหมือนไอน้ำแข็งแปลกมากนะครับซึ่งเป็นการทำเขาเรียกว่าสร้างสีสันให้กับการนอนหลับแบบสุดยอดเลยเมื่อคืนนี้หลับดีมากนะครับวันนี้ครับอยากให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์กับโดไทล่าแล้วมาทำธุรกิจด้วยกันนะครับวันนี้รีวิวเพียง 10 ขวดเท่านี้เดี๋ยววันหลังจะเจาะลึกในแต่ละตัวนะครับว่าประสิทธิภาพเขาเป็นแบบไหนบ้างวันนี้อยากให้ทุกท่านมาเริ่มจอยและเป็นเจ้าของแบรนด์กับโดทาร่านะครับวันนี้โดทาร่าเปิดตัวเมื่อวันที่ 1 เมษายน ซึ่งสง่าได้รับผลิตภัณฑ์ตรงกับวันที่ 1 โดทาร่าไทยแลนด์เปิดตัวเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วก็วันนี้เลยมารีวิวให้ดูว่าทั้งหมด 10 กลิ่นเราได้อะไรบ้างและโอกาสหน้าจะมารีวิวแต่ละตัวคุณสมบัติโดดเด่นให้ฟังนะครับและก็จะพาไปหาผู้เขาเรียกว่าผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเกิดความประทับใจ เป็นทีละเคสทีละท่านโอกาสหน้ามาบอกกัน วันนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมเป็นเจ้าของนะครับกับผลิตภัณฑ์โดทาร่าแล้วมาร่วมเขาเรียกว่ามาหาเงินกับโดทาร่ากัน ถือว่าเป็นการแบ่งปันที่สุดยอดมาก ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตเปิดตัวกับโดทาร่าไทยแลนด์กับสง่าวันนี้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับและสวัสดีครับ